เอาพี่น้องนั่นครับนั่นครับ นั่นครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ้งห่างๆครับผม นั่นครับนั่นกับเหล็กหายพี่น้อง กับหายไปใส มีตัวบ่ เอาบ่มีตัวพี่น้อง นี่ครับ อุ้ยมีแต่หาง นี่พี่น้อง หนูใหญ่ นี่ครับ ตอนนี้ก็กลับหายพี่น้องเดี๋ยว น้ำ เสือกไปเสือกไปพี่เอาเนี่ยดิพี่น้อง สวัสดีครับผมสายแล้วพี่น้องพามายามหนูครับผมเมื่อวานมา ดัก บ่วง บ่กี่อันหรอกพี่น้องดักบ่วงดัก กับเหล็ก แล้วก็ดักกับฟ้าผ่าไว้น้ำพี่น้อง เดี๋ยวมาดูน้ำกันครับผมไม้สาไม้ริมห้วยคือเก่าพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ ไปกันเลยพี่น้อง หลังแรกอยู่แถวๆนี้พี่น้องกับฟ้าผ่า นี่ครับ นี่พี่น้องมันมีทาง ลงห้วยไปเลยพี่น้องมีกับฟ้าผ่าไปนิ่งครับผมบอลันพี่น้อง แล้วก็ข้างหน้า มีทางขึ้นมาจากห้วยกันพี่น้อง กับผมมาดักกับฟ้าผ่าไปอีกอันนึง นี่พี่น้องนี่พี่น้องเห็นว่าทางมันนี่พี่น้องทางมันนี่ครับทางนี่ ไปครับ ลันพี่น้องบ่มีตัว อุ้ยยังพี่น้องไง ลันแต่ว่าบ่มีแต้ม โอเคครับผม อุ้ย อุ้ย เป็น เป็นบ่อยู่คือเก่าพี่น้อง เป็นบ่อยู่คือเก่า คือมีคนมาเอา ยามไปนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน แต่ก็บ่มีร่องรอยพี่น้อง ถ้าถือก็สิมีร่องรอยมีคนหยังจักหน่อย คิดในทางบวกไว้ มันอยู่บ่คือเก่าแต่ว่า อยู่บ่คือเก่าแต่ว่าบ่มีบ่มีรอยขนรอยหยังพี่น้อง คิดทางบวกไว้ เว้ยคิดทางลบครับคิดทางลบแล้วมันเสียความรู้สึกพี่น้อง อีกจุดหนึ่งอยู่นี่ครับ เป็นกับเหล็กพี่น้อง ผมใส่กับเหล็กไว้นี่ บ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องบ้านนี้มากคำพี่น้องเบิ่งทาง เบิ่งข้างในหนูกันหญ้าเต็มเลยครับ บ่เอาเลยพี่น้องนี่ครับ ดักกับเหล็กไว้นี่พี่น้อง บ่เอาเลย โอเคครับ รุ่นหลัง เสียดายกับฟ้าผ่าลั่นพี่น้องบ่รู้ลั่นหยัง รุ่นกับหลังต่อไปครับ หลังหนึ่งอยู่นี่พี่น้องกับเหล็ก เดี๋ยวหาก่อนพี่น้อง ผม นี่ครับ อืมนี่ครับ ยังคือเก่าครับผม ร้อยกัดหญ้าเต็มเลยพี่น้อง ร้อยกัดหญ้าเต็มเลยว่าแต่ว่าบ่เอา หนูระแวงแห้งครับหนูเขียวแห้ง ลุ้นกันต่อครับผม จุดนี้บ่วงพี่น้อง ใส่บ่วงไว้ ยังนิ่งครับผม ร้อยหนูนี่หลายแห้งพี่น้อง ร้อยหนูหลายแห้ง จุดต่อมาครับผม จุดต่อมาอยู่นี่ครับ อุ้ยพี่น้องนี่นี่พี่น้องเบิ้งเบิ้งน้ำกัน กลับขยับนี้พี่น้องผมใส่ไปเทิงพี่น้อง กลับขยับนี้แล้วก็มีรอย มีรอยมากิน รอยเข่ากลับอยู่พี่น้องหนูสลาดอีกแล้วพี่น้องหนูเก่งอีกแล้ว หนูเก่ง ป๊าดกลับขยับพี่น้องผมใส่ไปข้างในเพียงข้างเทิงเพียง โอเคครับผม รุ่นกันต่อ เจอหนูเก่งที่ได้กินมันบ่ละพี่น้องบัดเนี่ย หาก่อนครับผมหาไม้ไว้ก่อนพี่น้อง ผมไม้ไว้ อ่ะเจอละ เพราะว่าถ้าไม้ถ้าไม้ไว้โจ้งๆนี่เห็นแท้ๆแน่นอนพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งบ่วง บ่วงกับบ่อยู่คือเก่านี่ครับ บ่วงรูดพร้อมพี่น้อง บ่วงรูดพร้อมบ่โดน มาลุ้นต่อกันอีกจุดนี้ครับพี่น้อง จะมาไหมแต้มแรกจะมาไหมอยู่นี่พี่น้อง เอาพี่น้องนั่นครับนั่นครับ นั่นครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ้งห่างๆครับผม นั่นครับนั่นครับ นั่นพี่น้อง บักไงเลยพี่น้องบักไงเลยบักไงเลยครับผม โอเคครับผมโอเคครับ มันหมาน มาแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้ว ขนาดนี้กับเหล็กอีกสองอัน บ่เอาเลยพี่น้องนี่ครับ มีรอยเกล็ดเขาอยู่กับบรันพี่น้องนะ รอยเกล็ดเขาเต็มเลยบรัน หนูเก่ง อีกจุดหนึ่งอยู่นี่ครับกับเหล็ก จุดนี้ก็มีรอยเกล็ดเขาคือกันพี่น้อง บอลัน รอยหนูเต็มเลยพี่น้อง รอย คุย อยู่นี่กลางนึงลืม พี่น้องคุยอยู่นี่คุยอยู่ในนี่เป็นโพ่นอยู่นี่ครับเป็นโพ่นอยู่นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อในห้วย ในห้วยมีอีกสองสามหลังครับ มาลุ้นกันต่อครับผม อยู่นี่อีกสามหลังพี่น้อง สามหลัง ชุดแรกอยู่นี่ครับ เป็นกับ กับฝาพาพี่น้องใส่ไว้นี่ ยังโบราณครับผม มาเบิ่งจุดนี้น้ำกันพี่น้อง ดักไว้นี่พี่น้อง <coughs> ดักไว้นี่ครับมุนอุ้ยปุ๋ยเลยพี่น้อง ผมหาบ่วงอยู่โดนเติบเลยพี่น้อง บ่พอ นี่ครับมาพอบ่วงอยู่นี่พี่น้อง หาอยู่โดนเติบครับผม นะครับพี่น้อง ผ้าขึ้นมาเทิงพี่ครับผม นั่นบ่พี่น้องเห็นบ่ ผ้าบ่วงมาเทิงพี่ครับบัดนี้ นี่พี่น้องปลายปลายลวดอยู่นี่ครับนี่นี่ อู้ขาดพี่น้องเสียดาย นี่ครับ ผ้าขึ้นมาเทิงขาดครับผม บ่แน่ใจหนูหรือยังพอแถวนี้มีจอดฟ้อนน้ำพี่น้อง โอเคผมเสียดายครับ ลุ้นกันต่อพี่น้อง ฝ่าผ้านิ่ง แล้วก็กับเล็กอีกกับเล็กอีกสองอันครับ กับเล็กสองหลัง กับเล็กสองหลังกับเล็กหายพี่น้อง กับหายไปใส มีโตบ่ เอ้าบ่มีโตพี่น้อง นี่ครับ อุ้ยมีแต่หาง นี่พี่น้อง หนูใหญ่ นี่ครับ มีแต่หาง โอ้ย ได้แต่หางก็ไม่ได้กินแล้วพี่น้อง อีกจุดหนึ่งจุดสุดท้ายอยู่นี่ครับผม ตอนนี้ก็กลับหายพี่น้องเดี๋ยว น้ำ เสือกไปเสือกไปพี่เอาเนี่ยได้พี่น้อง อิหยังกินล่ะพี่น้อง มีแนวมากินเพื่อนพี่น้อง มีแนวมากินเพื่อน มีแนวมากิน นี่พี่น้อง นั่น ลากไปกินข้างพุ่นน่าจอนนะพี่น้อง บ่จอนขนกกระปูด ใส่ไว้นี่ครับ ลากไปกินข้างพุ่นพี่น้อง ลากไปกินข้างพุ่น โอ้ย โอเคพี่น้อง อัปเดตผลงานน้ำกันครับผม มาอัปเดตผลงานน้ำกันครับผม ยามเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ใส่บ่วงหน่อยนึง บ่กี่อันดอกพี่น้อง แล้วก็กับเหล็กประมาณจะเกือบเกือบสิบอันครับ แล้วก็กับฝ้าผ้าอีกสาม สามสี่อันพี่น้อง ได้แต้มหนึ่งพี่น้อง ก็ถือว่าหมานคือเก่าครับผม ได้แต้มหนึ่งแต้มใหญ่ๆ หาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้หนูก็เขี้ยวพี่น้อง เจอคนหาคนอย่างหลายหนูตื่นหนูเขี้ยวครับผม เป็นไม้เก่าๆเขาเจ้าแล้วพี่น้อง หาไม้ใหม่ก็หายากครับพี่น้องช่วงนี้ หาอยู่หากินครับ มาเบิ่งน้ำกันครับผม ได้แต้มหนึ่งพี่น้อง แต้มงามๆเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ได้แต้มหนึ่งตัวใหญ่อยู่ครับผม ตัวใหญ่อยู่ ผลงานกับเหล็กพี่น้อง แต้มนี้ แต้มนี้ผลงานกับเหล็ก เหยื่อข้าวเปลือกพี่น้อง ผสมล่ำขัวพี่น้อง ลองสูตรใหม่ครับผม ผมลองเอาล่ำขัวเหยื่อตกปลาพี่น้อง มาใส่ลองเบิง เข่าอยู่ครับ หลังๆก็บางหลังก็ได้แต่หาง บางหลังก็ได้เหลือแต่หัวก็มีพี่น้อง แล้วก็หลังๆก็ลั่น หลังๆก็สูด สูดขยับกลับหนีจังซี่พี่น้อง มีหนูมีแต่หนูเก่งๆพี่น้อง หนูเก่งขนาดเลยครับผม หนูเก่ง ได้แต้มหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับผม พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆครับผม